สามศูนย์เลยนะครับ ขาวครับพอแล้วนะครับหนึ่งสายนะครับ
โอ้ยอะไรวะไม่มาเลยเว้ย
หนึ่งสายนะครับสองแล้วนะครับ รอพี่รัฐอยู่นะครับ หน้าไปแล้วนะครับ นะครับ หน้าพับเข้าแล้วนะครับหนึ่งสายนะครับ เดี๋ยวดูท้ายก่อนนะครับ ครับดูท้ายก่อนนะครับเจอไหมครับตัวนี้ มาแล้วนะครับ ขาวมาแล้วนะครับของเราอีกแล้วนะครับ มาแล้วนะครับลืมดีกว่านะอยู่ข้างหลังฮะมันปัดไม่เป็นไรเดี๋ยวได้ลงก่อนเลย ถ่ายก็ถ่ายนะครับ เตอะก็เตอะนะครับ กลับก่อนนะ เออ มาแล้วนะครับสองตัวนะครับด้านหลัง
ไม่ชอบ
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะจ๊ะของน้าเบียร์นะครับ มาแล้วนะครับของน้าเบียร์นะครับ
เอาแล้วยอดเดิมแล้วกู
อาเมอร์แจ็คนะครับ
แบ่งสายพันธุ์กันไหมอันนี้ แบ่งสายพันธุ์กันตกไหมอันนี้
อาเมอร์แจ็คนะครับ ข้างหน้า ข้างหน้าอะไรเอ่ยข้างหน้าหัวเสียมไหมหัวเสียมไหม